ผมก็ขอ สวัสดีนะครับมื้อนี้ มาพามาเบิ่ง นานะครับ บ่ได้มาจับปลานะครับแต่ว่ามื้อนี้สิมา ปล่อยนะครับปล่อยแทนนะครับ นี่ครับ นี่เป็นปลา ดุกจิ๋วหรือว่าปลาขยงนะครับปลาขยงหินนะครับ มาขยายพันธุ์นะครับ เพื่อมันเสียนั้นมันจะมีปลาชีลามตัวนึงนะครับ มันแออัดนะครับเดี๋ยวผม ทยอยปล่อยนะครับ ปล่อยในบ่อที่เก้านี่นะครับบ่อเดิมนะครับ ทุ่งนานะครับ ตรงหน้ามันจะมี ป่าต้นตาลนะครับแล้วก็ เป็นบึงใหญ่นะครับ ถ้าป่ามันออกจากบ่อนี้ไปมันกลับไปขยายพันธุ์ได้นะครับออกตามทุ่งนานะครับ ให้ไทยบ้านได้ กินนะครับมันออกไปแล้วก็แพร่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง รู้สึกว่าแออัดอย่างหลายนะครับ อึ๊บ ทยอยปล่อยนะครับ นี่ครับ ก็ยังไม่ยอมออกนะครับ เพื่อเพื่อที่ปรับตัวกับน้ำใหม่นะครับ นี่ครับมีปลากดน้ำนะครับ ออกแล้วนะครับหมยอมออกนะครับ ออกไปตัวนึงแล้วนะครับ มันไม่ยอมออกนะครับ ไม่ยอมออกเลยนะครับ ออกไปขยายพันธุ์ ไปลงบ่อใหม่กัน ตกแม่แผ่ลูกนะครับให้ไทยบ้านไทยเมืองชาวโลกได้กินนะครับป่าเลี้ยงคนทั้งโลกนะครับ ตัวนี้ปลาขาวไทยนะครับตัวนี้ นะครับมีปลานิลด้วยหนึ่งตัวนะครับตัวใหญ่ ปลานิลก็ยังไม่ยอมออกนะครับ ขาวไทยออกไปแล้วเจ้านิลออกไปแล้วครับ ฝนก็ตกนะครับตอนนี้มีพายุเข้านะครับ ปลา กดหินไม่ยอมออกนะครับปลาสะเงงหินนะครับ สะเงงภูไม่ยอมออกเลยนะครับ คล้ายๆ ปลาสวยงามนะครับเลี้ยงในตู้ก็ได้นะครับปลานะครับ ปลาที่สวยงามมีลายนะครับนะครับ ยังไม่ยอมออกเลยครับ โอ้โห ไม่ยอมออกกันเลย ออกไปสิเพื่อน ออกไปขยายพันธุ์ หรือว่าอยากกลับบ้านหรือเปล่าไม่ยอมออกเลยครับ ไปสิ ไป ต้องเทแล้วครับแบบนี้บ่ออกครับ นี่ครับออกไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ พยายามปล่อยกลับคืนนะครับออก ออกทีละตัวนะครับ <laughs> เอาลงลึกลองเบิ่งครับ เอาลึกๆรู้สึกว่าสิออกอยู่บ่ลึกๆก็ยังบ่ยอมออกนะครับ อือหือ ปลาขาวรู้สึกว่าจะปีนท้องครับ <laughs> ออกแล้วก็กลับเข้าคือเก่า ออกแล้วครับออกแล้วสองนะครับ เพื่อเพิ่นสิปรับตัวกับน้ำใหม่ครับ นะครับ ว่ายขึ้นมา ให้เราเห็นนะครับ เพิ่นยังปรับสภาพกับน้ำยังบ่ได้ โมยอมออกเลยนะครับ ต้องเทแล้วครับแบบนี้ นะครับ ลายสวยงามเลยนะครับปลาเนี่ย นี่อยากว่ายครับคือเก่าครับ นี่ครับสีมีลายสีเหลืองสีดำนะครับ สวยงามโมยอมออกเลยนะครับโอ้โหทำไมคือบ่ออก ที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 ครับ ทีเลยครับดีกว่าครับ โมยอมออกนะครับ นะครับนี่อยากว่ายขึ้นคือเก่าครับ ไปกันแล้ว สวัสดีด้วยเพื่อน